ต่ำลงหน่อยต่ำลงหน่อย เออ ข้างซูมเข้าไปตรงหน้าไปเขาหน้าข้างๆนะ ซูมเข้าไปหันหน้าเต็มๆหน่อย ค่อยๆซูมเข้าไป
หอมเอ่ยหอมดอกคำใต้
ซูมเข้าแล้ว
กลิ่นหอมไกลสมเป็นดอกไม้
เออ ค่อยๆค่อยๆพอแล้วพอแล้ว
ที่เหนื
อ่าแล้วก็ออกมาอ่ะ
อ เหลืองตระการหวานแย้มอแลมตาเลือพมรสอนชมบ่เบื่อขาวเครือเกสรกระจาย ขอเป็น
ครับขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราจัดงาน วันดอกคำใต้งามและของดีอำเภอดอกคำใต้ซึ่งเป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วก็เป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีของอำเภอดอกคำใต้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันแรกของงาน ซึ่งกลางคืนเนี่ย เรามีกิจกรรมประกวดร้องเพลงนะครับ ทั้งท้องถิ่น ท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทั่วไป วัตถุประสงค์ก็เพื่อ สร้างความสนุกสนานความสามัคคีแล้วก็เฟ้นหานักร้อง ซึ่ง ดอกคำใต้เนี่ยเราเคยมีนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงนะครับเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยแต่งเพลงลูกทุ่งให้คุณพนมนพรหรือให้หลายท่านได้ร้องเพลงที่ดังระดับประเทศมาหลายท่านซึ่งเป็นคนดอกคำใต้ที่นี่เองนะครับวันนี้เราก็ย้อนยุคกลับมามีการประกวดร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงปราชญ์ชาวบ้านหรือผู้มีชื่อเสียงของดอกคำใต้ในเรื่องเสียงเพลงด้วยแล้วก็สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีในหมู่พี่น้องท้องถิ่นท้องที่แล้วก็ประชาชนทั่วไปของอำเภอดอกคำใต้ด้วยครับ
ต่อนนี้ไป ก็คงหมดสิ้นกลิ่นไกล เขาเล่าลือ นวลน้องถูกหลอกไปขายหอมเอ่ยที่เคยเสียดายพี่ยังบ่ไหว ทวิน ครับก็หันท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความสุขนะครับ
สำหรับงานวันดอกคำใต้งามปีนี้ ของพี่น้องชาวอำเภอดอกคำใต้ ก็เป็นเช่นเดิมนะครับเราก็เน้น ที่ สร้างให้เกิดความรักความสามัคคี ใน พี่น้องชุมชนของอำเภอดอกคำใต้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ นะครับหรือส่วนราชการต่างๆก็มีการบูรณาการกันโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาของเรานะครับปีนี้เราได้มอบงบประมาณให้สำหรับอำเภอดอกคำใต้ในการจัดงานจำนวน เจ็ดแสนกว่าบาท นะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ มีการประกวดร้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มามอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวดอกคำใต้ก็ถือเป็นการแสดงความรังแล้วก็มอบ นะครับให้ ให้แสดงให้บ่งให้เห็นถึงว่าชาวดอกคำใต้เรามีความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็มีการเป็นอยู่ที่ถือว่าสงบนะครับแล้วก็มีสภาพเศรษฐกิจที่สมบูรณ์ครับพี่น้องเราก็จะมีการเฉลิมฉลองกันทุกปีครับในวันดอกคำใต้งามก็ตรงกับวันวาเลนไทน์นะสิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีครับผม
นวลน้องถูกหลอกไปขายหอไม้ที่เคยเสียดายพี่ยังบ่ไหวทวิน ครับ ความสุขนี้มอบให้ นะพี่น้องดอกคำใต้นะและพี่น้องใกล้เคียงทุกท่านทุกคนครับ
ครับวันนี้เอ่อเขาเป็นส่วนหนึ่งของงานในการประกวดไทยลูกทุ่งซึ่งคืนแรกนะครับในการประกวดนั้นมีอยู่สามประเภทเนาะ ก็ประเภทอย่างพ้องครับคุณละครับ
ประเภทที่หนึ่งนะเจ้าก็จะเป็น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าสำหรับประเภทที่สองก็จะเป็นนักร้องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นประชาชนทั่วไปนะเจ้าซึ่งเราก็ได้จัดกันมาเป็นทุกปีนะเจ้าปีนี้ก็จะพิเศษน้อยตรงที่ดอกคำใต้ครบห้าสิบปีเจ้า
ครับครบสามประเภทครับ ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นลูกห้องจ้างเนาะมาช่วยกันสร้างสีสันสร้างบ้านเกิดมาร่วมกันพัฒนาให้บ้านเฮามี ศักยภาพและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อผู้ช่วยจักราชัยโคตรพัฒน์ครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลสันโก้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับผม วันนี้เป็นตัวแทนครับพอดีพ่อกำนันเป็นส่งตัวแทนเลยเลือกผมมาร้องเพลงวันนี้ครับ
ผมประพันธ์วิชาครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้ครับ ซึ่งตั้ง ตำบลดอกคำใต้ครับได้ส่งประกวดโดยการนำของ พ่อกำนันทวัชชัยทองประไพครับ ผม ในวันนี้นะฮะผมร้องเพลง หลวงปู่ทวดเหยียบใจครับ ซึ่งเป็นเพลงของ คุณโลม ศรีธรรมราชครับ
ผลิตภัณฑ์ไม้กวาดงามงานฝีมือเจ้าก่อกำนัน
สาวงามพิจิตรงามพิจิตร อยากเจอยอดนิดอยากฝากชีวิตอยากคิดมา ใครจะไปสู่ เมื่อได้มารู้จัก เอ้ยเคยเสียใจ พอขาวที่แล้วผมก็ได้ขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ ก็เป็นโต๊ะในรอบรอบสองนะครับ ถือโอกาสวันนี้ได้มีเกียรติ ขึ้นมาบนเวทีนะครับเนาะ ขอ กราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำจะพระไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ชนำมุน บองบานจูบเนียงโอนมโน เจริญเจ กันลอง บองบานจุบแม่สไรตา ตรือพเนกโซ การำตึงอีนายเรา
โอ้ฝนตกใหม่ๆฟ้าก็ใหญ่ขึ้นหอดป่าเชง เจ้าไปโยนใส่น้องบ่ได้ยินบ่ฟ้าห้องเพ่งเพ่ง คือปล่อยให้ป่าก็ใหญ่มาหางเวงเจ้าเป็นป่าเชงร้องหอยเล ห้อง ฟ้าห้องนอนหลับก็เลยไม่ที่ไก่เดือนก็อกใจ จะเดินลงน้อง ที่ก่อนเอาเคยเคียงฟ้า ลืมแล้วว่าสองเฮาลอยล่อง ไอ้ยังขาดเสียไก่เดือนบ่นอง จะเหลืออีกท้องหนองน้ำกลางนาเมื่อกี้เรียกก็ผิดนะครับ เมื่อกี้ตำแหน่งพ่อหลวงบอกว่าเป็นผู้ช่วยครับครับขอเป็นเพลงเร็วฝากครับผม โอ้ เด โอ้เดนอก็จริงเอ้ยโอ้เดนอ ก็จริงเอ้ย
กิ่งฟ้า น้องงอมันกิ่งฟ้า สาบควายหายใจไม่ค่อยลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็เมื่อเจอกันแมงวันก็ห่อ มันออกให้คันข้ามคืน กลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อย กุ้งหอยเคยหา
น้องเจ้าขอเสียงปรบมือนักร้องเลยนะเจ้า
ลอยเรือกลับมาหนุ่มเจ้าพระยาพกพาความช้ำสาวปากน้ำโพ ใจดำหลอกนำให้พี่ผิดหวัง เจ็บใจจะไม่รักใคร อีกครั้งแต่บุพเพ ก็ยัง ส่งใครมามากมี ลอยเรือผ่านมาเจอสาวงามตาจังหวัดอุทัย สาวชัยนาก็ใช่ไหล งามน้ำใจสาวสิงห์บุรี สาวอ่างทองหากใครได้ครองคงโชคดีสาวอยุธยาปทุมธานี น้องเป็นสตรีที่งามแน่ค่า อยากจะรักใครตรวจดูหัวใจ ยังไม่แข็งแรง ถูกความรักแทงเจ็บจนเรี่ยวแรงไม่เหลือมา ไม่เจอหน้าใครแค่มองผ่านไปไม่กล้าสบตาเพราะรู้สึกใจชา ไม่กล้าจะมีรักใหม่ ลอยเรือป่าชนที่ตกเสียจนร่างกายเพียงปองต้องลาแล วแม่คนตาคอยลาไปก่อนแม่สาวทั้งหลาย ถ้าพี่กลับมาและครองหัวใจจะรักใคร หากผิดหวังกลับไป จะออกเอาไทยแล้วไม่ กลับมา
เข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่ มี ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
ผาจอตั้งตระงานตำนานจ้างปู่กำขาเขียวยึดเหนี่ยวครูบาคำ หนองน้ำกู่บ้านสืบสานวัฒนธรรมเลิศล้ำเจ้าพ่อคำควร คำขวัญตำบลหนองลมพ่อกำนันไมตรีจันตะเจ้า
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่ มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
ขอเชิญด้านหน้าเลยเจ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอเชิญด้านหน้าเลยเจ้าเจ้าแนะนำตัวก้ามอีปีไปตั้งหน้าพุ่นเจ้าเจ้าจะได้หันหน้ากันทีทีหน่อยเจ้า
เออ
ม่วนก็เจ้า
อ่า ครับนักร้องตัวเอไปหาพวงมาลัยเลยครับ
นั่นนอ
เป็นว่ากองเชียร์